สวัสดีค่ะพบกับน้องแอปที่ W Used Car สุราษฎร์ธานีนะคะ กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องแอปมาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบหก นะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถขายดีท็อปสุดของ Honda กันเลยค่ะ เป็นรถตลาดนะคะ สวยๆ เดิมๆนะคะ สภาพนางฟ้ามากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำดูสวยดุดันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนี่ข้างหน้ารถกันเลยนะคะ มากับสีดำนะคะ ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Honda City เป็นรถขายดีนะคะ เป็นรถขายดีที่สุดเลยของ Honda ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ เรามาดูล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัว V จะเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีคิ้วกันสาดนะคะ ให้ครบทั้งสี่บานเลยนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับรถค่ะ ตัวนี้นะคะมีปุ่มอัตโนมัติเปิดปิดให้ด้วยนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจเลยค่ะ คันนี้นะคะที่สำคัญค่ะ กุญแจได้สองดอกครบถ้วนเลยนะคะ สำหรับ Honda City คันนี้ กุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ ด้านหลังกันบ้างค่ะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ Honda City มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดค่ะ เดี๋ยวเราดูห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่านะคะ บอกเลยนะคะว่า Honda City เนี่ยเขาทำห้องเก็บสัมภาระนะคะ มาอย่างกว้างขวางเลยค่ะ ดูนะคะ คนนะคะลงไปนอนได้เลยนะคะ จักรยานนั่งคันนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ สองสามใบนะคะ นี่นะคะ เรามียางอะไหล่ให้พร้อมค่ะ ยางอะไหล่แท้จากโรงงานเลยนะคะ รถคันนี้นะคะได้ไปนะคะ เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ สำหรับ Honda City นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า V iVTEC นะคะ เกียร์ ซี วี ที ปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้างในรถนะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะมีปุ่มสตาร์ทมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็นมากๆนะคะ แล้วพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ พวงมาลัยเบาค่ะ ช่วยผ่อนแรงในการขับขี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ไมล์ค่ะ ไมล์น้อยค่ะ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นค่ะ ตัวนี้มาแบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซี วี ที ของ Honda เลยนะคะ ถุงลมนะคะ คู่หน้าค่ะ Airbag นะคะ แล้วก็เบรกนะคะ เบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้เบาะค่ะ แนะนำนำเสนอเลยนะคะ ว่าเบาะสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะสีหนัง หนังสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ สีแดงตัดกับสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทั้งคันเลยนะคะ จะเป็นเบาะสีแดงดำนะคะ เบาะหนัง ฟังก์ชันของเขานะคะ ก็จะครบครันค่ะ ตัวนี้นะคะมีบลูทูธได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญของเขานะคะ มีปุ่มรับสายด้วยนะคะ FM เอ เอ็ม นะคะ วิทยุนะคะ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีให้หมดครบนะคะ ถือว่าครบจบในคันเดียวนะคะ เป็นตัว V นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันนะคะ ครบครันนะคะ ทุกอย่างนะคะ เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ อาจจะน้อยกว่าตัวท็อปนิดนึงนะคะ Book Service พร้อมค่ะ Book Service ครบนะคะ ตัวนี้ Book Service พร้อมเลยนะคะ สำหรับ Honda City คันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมรีวิวของรถ Honda City คันนี้ไปแล้วนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะคะ สามารถทักหาได้เลยค่ะ ทักหาแอปได้เลยนะคะ หรือว่าเฟซ เฟซบุ๊กนะคะ W Used Car สุราษฎร์ธานีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆของเราค่ะ Facebook Page ไลน์ นะคะ ไอ จี นะคะ ชื่อ W Used Car สุราษฎร์ธานีหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะของเราค่ะ W Used Car รถบ้านมือสองนะคะ วันนี้แอปมารีวิว Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ตอนนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แพงค่ะ รถใหม่นะคะ หกแสน กว่าบาทเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนนะคะ ถือว่าไม่หนักจนเกินไปค่ะ ใครมองหารถดีๆนะคะ รถตลาดนะคะ แนะนำคันนี้เลย Honda City รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สีดำดูสวยงามหรูหรากันด้วยนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง นะ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เป็นเบอร์โทรของ W Used Car นะคะ จะมาโทรมาสอบถามนะคะ เรื่องรถนะคะ การออกรถนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษาได้หมดนะคะ ทุกอาชีพเลยค่ะ เรามีทางออกให้ลูกค้าเสมอนะคะ วันนี้แอปมารีวิวคันนี้นะคะ Honda City ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ คอยติดตามไว้ค่ะ ว่าจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ